สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กองทุนบัวหลวง Morning Brief กับผมทนงขันทองครับ เป็นว่าแผนลดภาษีของทรัมป์นะครับซึ่งถือว่าเป็นแผนลดภาษีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐนะครับ ได้รับการเปิดตัวออกมาในวันพุธที่ผ่านมา ทรัมป์เนี่ยต้องการที่จะเร่งสร้างผลงานก่อนที่เขาจะครบกำหนดบริหารงาน100 วันทำการนะครับ ไฮไลท์อยู่ที่การลดภาษีนิติบุคคลจาก 35% เหลือ 15% นอกจากนี้จะมีการลดภาษีรายได้ส่วนบุคคลด้วยนะครับ แต่ว่าทรัมป์ยังไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างเพียงพอจากสภาคองเกรสนะครับ แผนลดภาษีของทรัมป์ยังไม่ได้มีความแน่นอนนะครับ นายสตีเวน มนูชินเนี่ยบอกว่าเขาและก็ทางสมาชิกของสภาคองเกรสจะพยายามเร่งให้เรื่องนี้จบลงก่อนภายในสิ้นปี จะทำได้หรือไม่ได้นะครับ เป็นเรื่องของอนาคตครับ ติดตามรายละเอียดได้จากเว็บไซต์ของกองทุนบัวหลวงครับ